สวัสดีครับ
สวัสดีครับ AISPLAY และ T-Sport 7 นะครับขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดครับการแข่งขันฟุตซอลไทยลีกฤดูกาล 2021 ถึง 2022 ครับ วันนี้ก็เป็นเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลครับระหว่าง Bangkok BTS FC นะครับพบกับทางสุราษฎร์ธานีในส่วนของผู้บรรยายก็อยู่กับผมนะครับชูศักดิ์วงศ์ทองดีและคุณณัฐพุทธชาตินะครับจะมารับหน้าที่บรรยายเกมของคู่นี้นะครับ เอาครับผู้ตัดสินให้สัญญาณครับเกมเริ่มนะครับ สุราษฎร์ธานีครับในชุดสีขาวนะครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนบุกจากขวาไปซ้าย เรโอซินก็เปิดยาว ก็ยังมาเข้าทางผู้เล่นของแบงค็อกนะครับธนาโชติครับย้อนมาที่นาวินยิงไกลเลยครับโอ้โหต้องพุ่งปัดออกไปก่อนครับทางธนาวิน ให้กับทางวีรพงศ์ครับจะพยายามเล่นบอลสั้นแหมกระชากขึ้นมาได้สวยครับปัญญพล จะเปิดข้ามไปแต่ยังไม่ผ่านเก็บจังหวะ2ไว้ได้หวดอีกครั้งหนึ่งก็โอ้โห จะพาบอลไปเองและไปได้ด้วยนะครับวีรพงษ์ให้กับอนันต์วัฒน์ดีต่อมาทางด้านข้างธนาดลยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบครับนะครับ จ่ายย้อนหลังคืนมาให้เพื่อนยิงเลยโอ้โหเป็นทางรัติคุณนะครับ
สุราษฎร์ ไหลมาลูกนี้เรนาโตยิงแป๊กเอาโอ้โหหน้าประตูเอกพงศ์
ซ้อนกันดีจริงๆครับ นาวินอยู่ทางซ้ายครับอาราซ่าไหลต่อให้ ยังเข้าไปไม่ได้ต้องยิงไกลเข้ามาเลยครับ เปิดยัดเข้ามาก็ยังไม่ผ่าน นันวัฒน์มีโอกาสขึ้นมาคนเดียวแล้วลูกนี้จิ้มเร็วเลยครับยังไม่ผ่านมือของคทาวุฒิ นาวินครับเล็งอยู่ครับแล้วพยายามจะเปิดให้กับอาราซ่าไหม <laughs> ทีมไหนจะได้ประตูขึ้นนำก่อนครับเดี๋ยวต้องลุ้นกัน เลโอซิน วีรพงศ์ โอ้ตัดได้ครับ รุนโลดลูกนี้มีโอกาสได้ยิงแล้วครับโอ้แล้วยิงประตูขึ้นนำให้กับแบงค็อก BTS ไปแล้วครับ
ลงเล่นในเกมวันนี้ครับแล้วก็ ยิงประตูได้สำเร็จครับไปแย่งบอลมาได้จากวีรพงษ์แล้วแตะหนีเลโอซินครับ ติดเลโอซินนิดนึงแต่ว่าบอลยังไม่ไปไหนครับเข้าทางเขาแล้วก็จัดการยิงเข้าไปได้สำเร็จครับ ให้กับแบงค็อก บีทีเอสนำ1-0ครับ
วีรพงศ์ครับเติมขึ้นมามีโอกาสได้จบด้วยนะครับแต่ยังไม่ผ่านทางคทาวุฒิ บุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเอกพงศ์ยิงเข้ามาก็โอ้โห ยังไปโดนปลายมือของเขาเลยครับ
นาทีสุดท้ายนะครับ ต้องดูว่าจะเอาคืนได้หรือเปล่านะครับก่อนจบครึ่งแรก เอกพงศ์
เอกพงศ์ สุดยอดครับลูกนี้ขวางไว้ได้ทันครับปัญญาและจบครึ่งแรกไปเลยนะครับเป็น ทางแบงค็อกบีทีเอสครับที่ออกนำสุราษฎร์ธานีอยู่1-0ครับ เกมครึ่งหลังเริ่มขึ้นแล้วนะครับ คทาวุฒิ ทิ้งยาวก่อนเลยครับ นันวัฒน์ครับไหลต่อให้กับพงศกรและยิงลูกนี้โอ้โห ปฏิกิริยายอดเยี่ยมจริงๆครับคทาวุฒิหานคำพาปัดทิ้งออกไปได้ พงศิริครับ ขยับใกล้ๆเจออาราซ่าขวางล้มลงไปผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับยิงเข้ามาครับปัญญาซ้ำอีกครั้งโดยอาราซ่าก็ยังไม่ผ่านครับ
ปัญญานะครับ นี่ครับ จิ้มหัวเกือกด้วยขวาครับแล้วมาเข้าทางอาราซ่ายิงอีกครั้งหนึ่งธนวิทย์ก็ยังลอยตัวให้ปัดไว้ได้ครับ บอลเล่ของฮาวินรอบนี้ข้ามคานไปไกลเลยครับ
จะเปิดต่อจังหวะเดียวก็ไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวต้องดูเกมรุกของสุราษฎร์ธานีจะ ได้บุกขึ้นมาบ้างหรือไม่นะครับงัดกันอยู่ครับตรงกลางสนาม ผู้ตัดสินก็ปล่อยให้เล่นต่อไปนะครับ และยิงเลยโอ้โหจังหวะนี้ของทางทศวรรษ ปัญญาพล เปิดยาวให้กับสุพนัท มีโอกาสได้จี้แล้วก็ซัดด้วยซ้ายมา อนันต์วัฒน์ครับ จะพลิกหนีปัญญาและตวัดยิงก็ยังไม่ดีครับลูกนี้ ภูเบศ ลุยขึ้นหน้าไม่ผ่านแล้วก็เรียบร้อยครับอย่างนี้ แม่ได้ประตูที่2พอดีเลยครับ เดี๋ยวต้องดูครับผู้ตัดสินจะให้เป็นประตูหรือไม่นะครับ
2-0นะครับ นี่ครับจังหวะไปแย่งมาได้จากภูเบศครับแล้วก็ง่ายๆครับแปะเข้าไปได้สำเร็จเลยครับ ไปปั๊มแย่งมาได้ครับแล้วบอลเข้าทางพอดีครับยิงเข้าไปในจังหวะที่ออดดังพอดีนะครับ ก็มาได้ประตูปิดท้ายครับสำหรับทางฝั่งแบงค็อก BTS นะครับแล้วก็ เอาชนะไปได้2-0นะครับประตูแรกจากอรุณโรจน์สุโพนะครับในนาที18แล้วก็ประตูที่2ครับจาก ธนโชติเสาะแสวงนะครับนาทีที่40นะครับก็เก็บ3แต้มได้สำเร็จครับสำหรับแบงค็อก BTS นะครับ